ฮัลโหลนายนายชื่ออะไรอะ ฟูจิอะ
Hi
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟูจิค่ะ
อ๋อโอเคครับยินดีรู้จักครับจอจี้ที่ใจ
ค่ะ
อันนี้มาเล่นคนเดียวเหรอครับ
อะไรนะคะ
มาเล่นคนเดียวเหรอ
มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
เย็ดแม่กูเจอโรงเรียนอื่นวะ สัตว์เจอกูหน่อยเฮ้ยละ ไอ้นม ไอ้สัตว์นี่ไม่คุยกับกู ไอ้เหี้ยมันจะเจอกูไง ไอ้จอดดิไอ้เหี้ย ส่งช็อปให้กู ไอ้เหี้ยบอกส่งช็อปให้กูไง เหี้ย ไอ้ส่งช็อปให้กูเพื่อน ลงมาดีกว่า ลงสักตั้งเลยเพื่อนส่งช็อปให้กู บอกให้ส่งช็อปให้กูไง ไอ้ดำ ดำยูซี่ สวัสดีเพื่อน ไอ้เชื่อแล้วเพื่อน ไอ้ดำ ที่ดำแอคจังนะมึงอะไอ้สัตว์ เหี้ย ไอ้เด็กโรงเรียนเราวะ เอ้ย เด็กโรงเรียนเราวะใส่ช็อปเลย อุ้ยเอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อย่างนี้กระบะผิดเต็มๆไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงสัดกันเอาดีเหี้ยเปิดเลยเหรอ ไอ้สัตว์กูเล่นไม่เป็นด้วยกูเอามั่วหมดอะ มันต้องเล่นไงวะ เอาดีต่อยหัวในนี้เหรอ
ฮะ
ต่อยหัวในนี้เหรอว่าจัดเนี่ย
<laughs>